ปีหนึ่งจะให้ครั้งเดียว
แต่ว่าตอนนั้นที่ดัง ๆ เพิ่นสิว่าปู่สถานธรรมซองห้าหมื่นแม่นบ่ค่ะ
แมน
แล้วก็จะมีที่มาที่ว่าซองหาหมื่นตามกันมาหมดเลย
กะ
แต่ว่าตอนนั้นสามปีที่ผ่านมาดังมากเลยนะหวยซองคันว่าหวยซองห้าหมื่นยังประมาณนี้เนาะ
แมน ดังดัง เออถ้าถ้าพี่น้อง FC จำได้เนาะ
ค่ะ
รับซองไปจากบุรีรัมย์นี่ แอดไปถ่ายคลิปอยู่อุดรเนาะ
ค่ะ
ก็ไปเปิดพร้อมกับทีมงานหลาย ๆ ช่อง
ค่ะ
เปิดซองอยู่นั่นเลย เข้าสามตัวเต็ม ๆ เลย
ค่ะ
หลังจากนั้น หลังจากนั้นปีกว่านี่สองปีนี่
อยู่ข้างล่าง
ปูปูบ่ได้ให้ซองอีกนะบ่มีซองอีกมีแต่เลขสูตรให้แต่เลขสูตรเวลาไปจะได้เลขสูตร
นี่จะสูตรคำนวณ
แต่ปีนี้ปูให้ซองมาแล้วมื้อนั้นไปไปถ่ายอ่าคลิปเลขสูตรปูเนาะเดี๋ยวซองนี่บ่ทันได้เปิดเด้อ
ค่ะ
ได้แต่แต่ได้มาแล้วอ่าไปรับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
อื
อ๋อซองนี่ไปรับมา
ม
แมนไปเอาจากปูมาแล้ว
แต่ว่าปูเพิ่นว่าจังใดค่ะ
ปูปูบอกว่าให้เปิดวันที่ยี่สิบหกเท่านั้น
วันวันที่ยี่สิบหกเท่านั้น
พอดีเลยกับทีมงานมาถ่ายคลิปอยู่สุรินทร์เนาะมาหลายช่องก็จะได้เปิดพร้อมๆกันทุกช่องจะได้เห็นพร้อมกัน
ค่ะ
ก็เลย หลายๆคนก็บอกว่าเปิดก่อนเลยเป็นหยังว่าซั่นเปิดบ่ได้เนาะเพราะว่าปูเพิ่นบ่ให้เปิด ปูเพิ่นบอกว่า
วันที่ยี่สิบหกเท่านั้น
ให้เปิดวันที่ยี่สิบหกเท่านั้น
ปู่กำหนดเวลามาแล้ว
อ่า แมนแต่จะเปิดช่วงเช้าหรือบ่ายนั่นยังบ่ฮู้เนาะเอาเอาที่เฮาสะดวกที่ทีมงานพร้อม
วันเวลา ค่ะ
จะได้เบิ่งพร้อมๆกัน
ค่ะ
แต่ว่าทาง
ผมว่าผมว่าปูให้ปริศนาเด้
ทั้งหมด บ่ฮู้คือกันครับ
ว่าวันที่ยี่สิบหกนี่ผมว่าต้องเป็นสองหกแท้
จักอันนั้นก็บ่ฮู้
ต้องรอเบิง
อ่าต้องรอเบิ่ง
แต่ว่าพี่ยังมาท่านได้แง้มแง้มเบิงเลยแม่นบ่ค่ะ
ใช้
บ่ครับ
อยู่อยู่บ่น่ะ
ๆให้มันอยู่ในกระเป๋าบ่
อยู่นี่ครับ นี่ปิดผนึกเรียบร้อยบักอย่างดีเลย
โอ้ใส่เบึง
เพราะว่าปู่ให้ก็คือ
เก็บไว้อย่างดี
ให้มาแบบนี้เลย นี่ด้านหลังปิดผนึกเรียบร้อย
ผมแนมทะลุเห็นสอง
ยังไม่ได้แกะเลย
แล้ว
หกเลย
ใช่ไหมพี่
พยายามส่องเบิ่งอยู่
ผมเห็นอยู่น่ะ
มันก็บ่เห็น
สองหก
โอ
แม่นบ่
้
แม่น
สองหกเปิด
อะพี่น้องซอง
เอา เดี๋ยวมื้ออื่น
ตาดีอยู่ดอก
ซองเบิง
แต่ก็ไม่แน่
เอามืออื่นมืออื่นบ่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่ยี่หกรู้เรื่องครับ
เปิดเปิดที่ไหนพรุ่งนี้
แต่ปู่บอกอยู่ว่า เม็ดเดียวเท่านั้น
นั่นแหละ
จักที่สามตัวจักที่สองตัวเด้อ
ไอ
ครับ
ตัวเดียวเท่านั้น ปู่บอกว่าจังสี่ เป็นตัวเด็ด
ตัวเดียว
แห่งปีแล้วก็
ผมบ่แม่นเลขตัวเดียวเลย
บ่แม่น
จับคู่ให้แล้วแม่นว่า
จับคู่ให้แล้วครับ
หางเดียวว่าซั่น
อ่าหางเดียวหางเดียว
เอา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 ฟังนั้นมาให้
เดี๋ยวจะว่า
FC ผมส่องเบิ่งนานเห็นบ่น่ะคือ
อืมนะคะ
ฟังนี่บ่มีหยัง
ผมบ่ล่ะ นั่นเห็นบ่นั่นชัดเจน
เป็น
ไป
นั่นดิ
ชัดเจน
เจน
ชัดเจน
เจ้ามาสิตาดีแท้ก็ถือมาอยู่นี่สองมือแล้ว
บ่ชัดเจน
ยังบ่เห็นตัวเลขอยู่
อันนี้เราเคยเปิดแต่โดนเนาะพี่เนาะ
เปิดอยู่อุดรครับตอนนั้นไปเปิดอยู่
แม่นแล้วที่เราไปเช่าบ้านอยู่หม้องพุ่นแหม
สมัยอ่ากุดแฮมไหม
แม่นบ่
แม่น
กุดแห่แม่น
สมัยที่กุดแฮดังๆอ่ะ
โอ้เจ้า
เพราะว่าเดินเดิน
หลายปีแล้ว
บ่แม่นคนเดียวนี้ตัวนี้ตั้งแต่สมัยกูแน่นี่
เดินทางไปไทยทำกุดแฮ
แสดงว่าโดนเติบเด้
อันนั้นเพิ่นก็กำหนดมือให้เปิดคือกัน
ค่ะ
ก็ถือไปจากบุรีรัมย์พี่ละ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่พระ
ไปฮอดก็ไปเปิด แต่จำจำวันทีบ่ได้แล้วล่ะเปิดงวดนั้น
วัดไหน
ค่ะ
ออกสามตัวตรงเลย
อันนี้งวดหนึ่งมีนา
ดังไปทั่วเลยตอนนั้น
อันนี้คือให้รอพรุ่งนี้ได้รู้กันทั่วประเทศ
ผู้ใดก็ แมน ผู้ใดก็ถามหาหวยซอง
แต่ ค่ะ
ค่ะ
ปู่สถานธรรม
แต่ว่าที่พวกพี่ไปตามทุกงวดทุกงวดจะเป็นสูตรคำนวณของปูกับความฝันแม่นบ่ค่ะ
แมน แมนเพราะ
อืมไม่ใช่
วันนี้
ว่า
หวยซองแต่อันนี้จะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นปู่ว่าเคยให้อีกเด้ซองนี่ละมีมาปีนี้ปีหกเจ็ดนี่
เป็นหวยซอง ค่ะ ค่ะ
งวดแรกใช่ไหมงวดแรกของปี
ซองแรก งวดแรกซองแรก
น่าจะให้ซองเดียว
ค่ะ
ซองเดียว
ปี
เพราะ
ปีเดียวมี
ละครั้ง
ว่าปู่ปู่เคยให้
หนึ่งครั้ง
เพราะว่าปู่เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่น
ปีปีละครั้ง
ไอ้
จะสร้างนั่นเพิ่นจะ
แค่นั้น
ไอ้เมื่อ
ปี
สร้าง
เมื่ออื่นนี่ผมเบาที่สิได้นำบ่
ละครั้ง
เดี๋ยว
เพิ่นจะสร้างอันนั้นเพิ่นจะสร้างไอ้ฐานรองรับ
แล้วแล้วแต่
อ่าเพิ่นกำลังสร้างโดม
เอาห่อเข่าไปเดี๋ยวนี้
ครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยงเนาะสร้างมาหาปีละยังยังบ่แล้ว
ไล่ชดก็บอกบอกกันเนาะ
เพิ่นบอกว่า
ผมมานำเนี่ย
ตัวนี้แหละจะได้สร้างให้เสร็จ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าบ่ทันได้เปิดเนาะมื้อนี้เนาะเอาตามปูเนาะ
ค่ะ
เปิด26
แต่ว่ามีแนวทางสูตรคำนวณกับความฝันปูมาฝาก FC อยู่เป็นบ่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
มีไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอ่อมาแจ้งทำไมข่าวไม่มีตัวเลขเนาะบางคนเนาะ
อ๋อจ้ะ
แมนค่ะ
มีอยู่มือไปเอาซองนี่อ่าก่อนมือไปเอาซองนี่ปู่ให้
สูตรคิดคำนวณ
ปู่ให้เลขสูตรมาอยู่แล้วทุกงวดถ้าไปปู่ก็ให้ทุกงวด
ค่ะ อืม อ่ะ
แต่แต่ซองนี่ยังบ่เปิดเนาะบ่ว่ากันเด้อ FC
อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
รอพรุ่งนี้
เดี๋ยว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 
ก่อนใจเย็น
พิมพ์รอไว้นะคะ พิมพ์รอไว้นะคะสำหรับ
อ่าเลขปู่
เลขซอง
เลขสูตรนะครับ ปู่บ่จับให้เด้อสองตัว
ๆเดี๋ยวเรามาดูสูตรคิดคำนวณนะคะของปู่สถานธรรมนะคะท่านผู้ชม
ปู่จะจับ อ่าปู่จะจับให้ ปู่จะจับให้สามตัวจังซี่ ส่วน
อ๋อ
หกสามหานั้นตรงกับใจผมเลย
อ่าส่วน
หกสามหา
ส่วนสองตัวนั่นจับเอาเอง
ครับ
ปูว่าปูเขียนให้ซ้ำนี่
อ๋อ อันนี้คือสูตรคำนวณของปู
แมน สูตรคำนวณของปู่
เพิ่นให้แต่สามโตว
ตัวนี้ก็คือหกสามห้า
อ่ะ
อ๋อคือว่าขีดอันสีแดงให้แน่ค่ะ
วงกลม
ตัวเน้นน่ะ
อ่ะ
วงกลมให้หน่อย
ปูเน้นหกสามหาอันนี้คือสูตรนะ
อืม
เออเราบอกอยู่แต่ว่าบ่ได้ขีดให้เนาะ
แต่ถ้าใครรอหวยซองห้าหมื่นต้องรอพรุ่งนี้นะคะ
ไง
วันที่ยี่สิบหก
อ่าขีดเส้นใต้
ยี่สิบหกกี่โมงดีครับ
นะคะจะเปิดซองนะคะ
ขีดเส้นใต้ให้แล้ว
ขีดเส้นใต้
นะ
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุดเน้นนะ
เอา ได้บ่นี่ได้
ขีดเส้น
คะหกสาม
สุกล้องบ่
ใต้
ห้านะคะ
พรุ่งนี้หวยซองเปิด
ค่ะ สามห้า
ก่อนเที่ยง
หวยซองเปิดก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง กำหนดที่ไหมครับบ่าวที่จะได้ไปถูก
จะ
เอาที่ไหนดีสะดวก
จะรอทีมงานพร้อมนั่นแหละ
ก็รอรอรอพร้อมทั้ง
จะได้ถ่ายทุกช่อง
รอพร้อมกัน
ทีมงาน
อ่า
เนาะถ้าไปครบแล้วก็เปิดพร้อมกัน
รอพร้อมกันทุกช่องจะได้ถ่ายพร้อมกัน มือแรงนี่ก็สิเอาไปยัดไว้หัวบอลก่อน
ปีละครั้ง
พอยังนี่ โอเคเนาะ
เดี๋ยวค่ะ อ่ะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า
แคปนะคะ
แคป
อ่า นี่
โอเคค่ะ
อ่าเอาลงก่อน
เลขสูตรคำนวณปู่สถานธรรม
ค่ะ
เนาะ
ตัวไหนล่ะครับบอกแจ้งเพิ่นเลย
เจตังนับไม่ถึงสิบว่ะ
อะ
สูตรคำนวณ
ที่ไหนคะ
สูตรคำนวณปู่สถานธรรม
อันไหน
ที่ไหนสถานที่
อ๋อ สถานที่
พอแล้วเลขเอาลงซะ
ตัวเลขเอาลงก่อนค่ะ
อ๋อ เอาลงก่อนบ่
สถานที่
อืม
สถานที่ตั้งอยู่หมู่ห้า
ค่ะ
บ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยบ้านเจ้าจังซี่เด้ บ้านบ้านซื้อบ้านเพิ่นซื้อข่อย
ชื่อบ้าน
บ้าน
บ้าน
เออบ้านข่อย
คอย
ขอไข่ไม่
ต้นข่อย
หมู่ห้า
เอกออ่างง
หมู่ห้าบ้านคอย
ยอยักษ์
ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
อืมอ๋อ
แต่ว่าคนแถวบ้านเอิ้นบ้านข่อย
อืม
บอกว่าสายอีสานเนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ถ้าบอกเป็นภาษาไทยบ้านข่อยบ่แม่นบ้านข่อยบ้านเจ้าจังซั่นเด้
จ้า
หมายความว่าชื่อของบ้าน
เอาบ้านข่อยเนี่ยบ่แม่นบ้านเจ้าแท้ละ
แม่น ชื่อหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้าน
เป็นชื่อหมู่บ้าน
ชื่อหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชม
บ้านข่อย
อ่าสำหรับท่านไหนที่รอหวยซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมนะคะหนึ่งปีปู่จะให้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะเป็นตัวเลขแนวทางที่ปู่จะสร้างเอียงก่อนค่ะพี่
โดมครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยง งบประมาณ
อืม งบประมาณ
อ่าเห็นปู่บอกว่าล้านหก
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ถือเป็นการบอกบุญ FC เป็นในตัวเนาะ
สร้างมาน่าจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นแล้ว
อ
หน่วยล้านหกมันบ่มีแน่นืบ่
ม
ฮะ
คือมีหกศูนย์ศูนย์หก
จักแล้ว
ล้านหกเอ้า มีศูนย์หกตะน่ะ
ปู่บอกว่างบประมาณประมาณล้านหกแต่ว่าสร้างมาแล้วประมาณสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือได้ค้านได้หยังเอ่อชั้นล่างได้เบิดแล้ว
โอ้ย มืออื่นถ้ามีสองหกแท้คนสุรินทร์นี่เฮ่เลยล่ะ
เหลือแต่เหลือแต่เฮ็ดเสาขึ้นไปแล้วก็มุงหลังคาเป็นโดม
ที่
แล้วก็
ได้มีรูปภาพรูปหยังรูปไทยบ่
มีองค์พระมหาจักรพรรดิ อ่ามีอยู่แต่ว่า
ปกติ เอาไว้รอบหนาสักก่อนมือเปิดจังเบิงก็ได้
บ่ บ่บ่ได้เอามาเนาะ
อ่ะ แต่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศที่วัดให้ติดตามในช่อง
บ่าวอีสานทิศแก่น หรือว่าอ้ายพองพองอ่า
น้องบาส
หนุ่มบัส Channel
ที่ไปติดตามทุก
น้องบาส
ที่อยู่ในพื้นที่เป็นคนอยู่ในพื้นที่
งวด นะ เป็นบ้านข่อย
แม่นบ้านบ้าน
บ้าน
อันนี้บ้านข่อยที่บ้านผมนั่นแหละบัดนี้เออที่ไปท่ายอยู่เป็นประจำเนาะก็คือบ้านอยู่ใกล้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายบริเวณวัดแล้วก็สถานที่ที่ปู่จะสร้างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้ FC ได้รับชมเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าทางทีมงานแต่ละช่องที่มาถ่ายทำวันนี้ ถ้ามีโอกาสได้ไปเนาะก็จะถ่ายให้
ครับ
FC ได้ดูเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะ
บ้านคอย
หวยซองห้าหมื่นนะคะ ปู่สถานธรรมพรหมปัญโยแม่นปะค่ะถ้าชื่อเต็มเนาะจะเปิดวันที่ยี่สิบหกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพิมพ์รอไว้เลยเนาะค่ะ
โอ้ยว่าได้มี
อ่า
ขอบคุณพี่บ่าวอีสานทิศแก่นมาก ๆนะคะที่แจ้ง
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ครับ
ข่าวให้
ขอบคุณ
ผมครับ
FC ทราบนะคะ
FC ด้วยนะคะฝาก
ครับ
ขอบคุณ
กดไลค์
สวัสดีครับ
ค่ะ
กดแชร์
สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นการบอกบุญเนาะพี่เนาะ
ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วผู้หนึ่งคุณ
ไป
นะ